วันนี้นะครับพบกับฤทธิ์อีกแล้วนะครับ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ระหว่างฤทธิ์นะครับ แล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ เพราะว่า ในปีในปีนี้นะครับฤทธิ์ก็ได้รับเลือกนะครับให้เป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับคู่กับ กันเดอะสตาร์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับกันมาไม่ได้นะครับ ติดเล่นละครสี่แผ่นดินอยู่นะครับ ก็เจอกับฤทธิ์ละกันนะฮะวันนี้นะครับก็ต้องเออขอขอบคุณนะครับขอขออนุญาตเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ พูดแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้การ ให้ข่าวอะไรอย่างนี้ ช่วยกันดูแลช่วยกันเขียนข่าวให้กับเมืองไทยประกันชีวิตมาตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีฤทธิ์มาคนเดียวนะครับ วันนี้ฤทธิ์ก็พานะครับน้องๆพี่ๆนะครับจากเดอะสตาร์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เดอะสตาร์มาหาทุกคนอีกด้วยนะครับ วันนี้ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับคนต่อไปนะครับ พบกับพี่กวางเดอะสตาร์เจ็ดครับ